ซะจึงเพียงเดินหน้าพันดอน หน่อยบ่ไหลยังบ่ไหลก็เขียนเขาเขียนเขาปันมุกหวักตอดเขามาเด้อจะไปนั่งไกลเด้อมันอวยหน้าไปหลายทางมันบิน เอาเด้อกับเพิ่นจังมากันทั้งลำกับสุดบ่สิ้นไผ่ลำขึ้นและกระเด็นปานต่อเป็นกับมาคนสีได้หอขันไปลำจริงพอเด้อแม่ลำขึ้นและกระเด็นเล่นดมเด่นตายจำแม่นดักดีหลายปุดโทเนาะเพิ่นบ่มีตึมมีตื่นลองลองไล่เดียวจำแม่นดันบ่เปียวปักคงปานดับเวลามีบอลสับดูเรียงเรียงสาละพระเจ้าตื่นหมาละกุลาตื่นสางนี่ลำแบบตามกลางหุ่นตะปะไทยสูงบ่มีขึ้นมีลงจริงหลบจริงลองขันแม่นไก่ก็แม่นแบบตีต่อลำแทงบางบางเหลือตั้งแต่ท่าทางปันเทพบ้านลานฟังเสียงลำบ่ขาดลุ่นลู่เลียนเลียปะเจ๊ตุกคือห้องตายดังแก่ปันดันแต่เพื่อบ้านตูนดีฟังบ่ได้กะตีจักกำลืนนำจังละปะกลุ่มที่กำตักกำบืนนี้พระเฒ่าทิศสีเตเฮ็ดผึ่งดาวามถึงดาวเด่นเมารวานเออลำเนื้อแม่เราซ้ำความเก่าเขาเถื่อกับได้พวกคุ้มฟังออกจงหักเป็นสายปันเมาเรากันปากดพื้นลึกดันให้ภาคอีสานนี่ว่าเป็นตากันแบบลำนำกลางซาลื่นเลี้ยวกะสั่งฟังได้กะตีมีสุดปรับศักดิ์ศรีสีผลสีเหตุคือพาพระติดตั้งกับภาษาโซลเมตุมมีตัวละเมตุมมีตึงไงนั่นแล้วสันตาได้ตีตำใบงานนุ่นมีรักตันละกะบุญก็มีสีปากมีสากดลดดากตุ่มทวนนนหูให้เลือกข้อขึ้นสู้ตัดไทยให้ทรงมันตาตุ่มมงปะละครเมืองเทนจังสิมีแม่นขาเน้นเปือเส้นเต็มลอยมีสักแสงตาแดงต่อกลมปะละบอนเอวบอนเอวเด่นเมารวานแต่ของเขาต้องเกี่ยวพ่อแล้วแข่งกันหรือขอมานี่แหละเป็นลำนุนหัดนั้นเด้อละเป็นสิ่งย่นย่นหรือสัพทิมแม่เทียมแม่เทียมแม่ผู้นั่งเรือเต่าแก่สินให้เมื่อบ้านสงลาน เป็นจังไดแม่เอ้ยบ่มีสามล้อกับที่แม่ฮือเผากันซื่อๆ <laughs> อ่ะ ธรรมดาหลักคนเฮาเกิดมาแล้วต้องถือสร้างคุณงามความดีสู่คนนั่นละ ศาสนาใดก็คือการสร้างสอนให้คุณงามความดีบ่ให้ทำความซัว แต่คนเฮามาดูแล้วตาพะโล หูจักอยู่แต่ทำตามบ่ได้ บ้านเมืองกะบ่คือเก่าทุกมื้อนี้เจ้าเข็นเห็นถนัดปีไปสารพัดขัวแก่งเล่งเสายากน้ำปลานางน้ำเข่าน้ำมันแพงคือค่าของกะคืนราคานับมือจอมือจันโอวันมือแต่สิตายเฮมตั้งแต่กี่คือจะบ่เป็นหายปานเนนอเมืองไทยจากว่าไผต่อไผเหตุการณ์หลายด้านแต่บ่ล้านคนเฒ่าบ่ล้านเฮาเฒ่าแก่หาแต่แขส่วนกุ้งกะมาแล้วกะบ่ขายผ้ากะนุ่งสินไฟสินตั้มเอาเองพวกได้เล็กก็ค่อยวัดบ่มีตีปุ่นผิดกับคนสมัยนี้ผิดกันตะพันโยนทุกมือนี่มีแต่คนโหดลายใจลายกลัวผีทางพอปุ่นทางพอกี่หยัดยังสิ้นทรัพย์จับทอได้ไปเห็นกันมุนกันบ่มีเห็นเตียนกันกับบ่ได้ใจกล้าทหาร เป็นตั้งหัวทุกด้านโลกลุ่มซุ้มผู้รู้นังคนพ้อยพัดปากกันกระเบนประเทศไทยเฮานี่เป็นผลตาประเทศการเกษตรต่อห่างหน้าหัวให้สวนไทยเฮาดีล้วนล้วนสื่อใจขายแพงขายเงินมาทำทุนเพื่อหนุนกันค่าหาละวังในหน้าคนกลางพ่อค้าใหญ่เขาบอกเป็นคนไทยเขาเป็นคนต่างดาวสีมาเลยเลี่ยมคนคนสีเหลืองไอ้ผลจะไปห่วมสมาชิกมีบักเขือกับพี่จะส่งไข่ในหน้าบัดปีละไปขันนั่นเขาตั้งตั้งอีกนับแต่มือสีกิ่งคัดไปห่วงกับเขาขอเขาทำเองสั่งบตีราคาได้ เมื่อวานนี้ไปขายเขายี่สิบกระสอบ ไปขายหอดเลี้ยวกับเจ้าเจ้าสั่งให้เท่าไหร่ดอกแม่ของเขาทำเองสั่งบตีราคาได้ เขียนบินให้แล้วก็ไปรับเอาเงินนี่เอาตีราคาใดมีอย่างไรไม่ไงมีไข่มดแดงกับหนกหัวกลัวว่าพวกสีสื่อเดินอ้อมจีเกือปางเอาไปหลายขาปะทางอาแปงขึ้นมาขอตีราคาสอบปินแนวนั้นนอกจากกันเคยนั่งพักอีตูมาเก้าหมู่สิบหมู่มาแล้วปัดปะสื่อปะสองก็ต่อสลึง แต่ปะนั้นเชื่อต่อจนว่ายิดบายแล้วบ้างบ้างเร็วใบล้นลาจังเหรียญจิมเชื่อมาซิมสมผักเสียนซิมหลายจนว่าอิ่มซิมแล้วผัดปอสื่อซิมแล้วกะยังนิ่ม มันสิสื่อจังไดมาสเตียของห้องมันเป็นคู่แล้ว นี่แหละแม่เอ๋ยท่านว่าให้ซิมผัดว่าเฮาจูกีแห่งบ่ได้ขายคักนอกจากผาไปห้อยมูตีราคาได้บักหอยไงบักหอยโคงเคยจะนั่งขัวกุจีตีราคาได้แล้วเที่ยวจอบ่ต่อเศร้าคอยต่อเจ้าเจ้าต่อคอยจนเสียปันตายขั้นผู้ซื้อก็จะมาเพ่งหลายขั้นผู้ขายก็จะมาก็ทุนมุนกันนอทางนั้น พอเงินยาพอเงินสั่นพอเงินเส้นออกไปก่อนถ้าเงินสุดถ้าเงินพรตั้งเราเป็นหนี้ไว้จะไปซื้อ เวลาผู้ใดจะไปซื้อเวลาผู้ใดคนไทย เอ้ย น้อยน้อ คนไทยเฮานี่เฮ็ดจังไดก็บ่รวยดอกแม่เพราะสนับสนุนกันคือคนกินกับเจ้าเพราะฉะนั้นหักกันไว้ดีกว่าดังกันได้แม่เด้อศาสนากสิสวยดินกวนนอนยากลำบากวันสิพอปลาเข้าหนีต้อมมากกะเดี๋ยวบึงปะตาเมื่อโมดปังบัวกะตองละนี่กะเปลี่ยนพุดตั้งไปพอไหม ลำไปลำมากก็หิวเข่าไป ลำอีกอิ่มเคยได้กินข้าวเลยแล้วนะแม่ เอาเด้อพวกนี้ละพอศาสนาเฮาสวยดินกวยนอนยากลำบากบอนถิ่มพอมาข้าวนี่ต้องมากะเดี๋ยวบึงป่าเมื่อเมือดบางบุตรตอลานี่เป็นปุดตั้งพัมพัมมาปะเรเรือแสนตลาพันแสงเก่งหูลุงเนื้อแม่สีให้ต่อป่าเป็นนาพิตานานั่นขันหาทัดสีสมนุ่มองค์ละปะโทโหติดหุงละกระแสแสนทางทั้งที่ไปไพ่สอบคอยพังก่อนก้าวเรียกนอรองอื่น เดือรงเดือข้าวเรือแม่แล้วลำคำปีคำปีปีนี้ตะกตาเอาคำผาผู้ที่มีฤทธิ์สีดีดินบุญหอหานครดอนทรงสีลงไปเอาเกลียวเนี่ยสักกุนบุญพอหอขมาก็ตั้งลงไทยใบตุงละพอนำปัดปงนำปัดปงตีก็ประคันโทคนของโอ้นำสู่ประกันหน้าบ้านฉันที่แป่งทางให้เป็นแท่งเทวซองโอเด็กนอรองอื่น เด้ อลงเนื้อ เดาคักเดาเนี่ยเดาแต่อายุสิบห้าปีจนว่าห้าสิบกว่าปี เดาอยู่พ่อบันนี้แหละแม่เอาไปมานอนหลับยังเป็นจังสี่จังสี่อยู่แอวมันสิ้น <laughs> เอ้ยเฮ็ดคักเฮ็ดเนี่ยข่อยกระได คิดไปคิดมาเราจะอายลูกจะอายเต้ากันยังวะ รุ่นเดียวผู้ขาเศร้าเบิดแล้วเนี่ยพอเดี๋ยวนี้มันเป็นยังจะเศร้ามันมันมีผู้จ้าง เออแต่ผู้ขากะล่ำไปจังสันหลักกันว่าหาหมื่นก็เจ้ากะจ้างอยู่คือเก่า คันว่าเจ็ดหมื่นกะจ้างอยู่คือเก่าล่ำธรรมดาไหมเออล่ำธรรมดาได้หาหกหมื่นล่ำสี่ได้หอดแสนสองกะยังว่ากะยังว่าปีกายนี่ไหมป่าโถมันมาธรรมดาตัวนี้ว่าสนอกคอยกระไดบัดนี้เมื่อทำดีไปแล้วไปสู่สวรรค์เมื่อทำบาปไปแล้วไปสู่นรกคือเราเปรียบเทียบนิทานนกกระย่างขาวนี่แหละผู้ภาษาน้ำทำบุญบึงหน้าโลกครั้งนี้แปดหน่วยเล่นกันสันติวาหน้าโลกกะบอลคนตกเลยล่างคนเปียปากคนวนตายมันเกิดจำเป็นซุ่มขีดซอเที่ยวซอราษฎรได้รับความเดือดร้อนทุกซัวหัวขนจำคนตุนทำไล่ขาสัตว์กลางแกงตายแล้วยังมึงหมอสันเสวาที่พวกแต่มีใจถึงพิจารขาดจึงขายิ่งเป่าหมู่คนแต่แล้วหนีบ่พ้นกันละสุตตะความตอนนี้แหละพระได้ทรงสมพร้อมขอจะย่องนหมอที่สองในละมูพวกจดปลาจุดผู้สัตว์อาศัยโยหันคอยขามูเขาจำบอกซุ่มขี่เราเมาอยู่หมดมันเมาละพันหาผิดก่อขวนเศร้าบ้านทรมานนกหมอโลละมาที่สี่ไม่นอมไม่นอพวกที่สอบละของมาเล่นสิ่งที่แต่ประสงค์กระเจ้าไปขายขาใจกินลักไปหมดตลอดสิ้นทั้งเคียงบูชาของบิดามารดาของผู้อาปาจันลักโอจนสิ้นกุงทั้งกินทั้งซอของตูแต่บังเอิญตกมาหาหน้าลูกลงสู่พื้นโดยหาตาไฟกาตาพาหัว พวกที่คิดซ้ำสัวคิดสัวสันดานพระวิหารกุฏิบัดป้าล่ามกวงตกมาหาตาปนกลงหมอที่หกตกตามพวกที่บ่เสื้อคำของพระพุทธเจ้าบ่าเฮานี่สั่งสอนมีแต่ความแต่ตอนให้รับตับสุนบ่เส้นบุญสิ้นถ้ำบาปหนาตาถั่วตกมาหาตาปนกลูกที่เจ็ดเจ็ดมังละบังขุมข้างหน้าหินบ่อพอเอ้ยขุมที่แปดผู้ใดเบ้าเยอะๆดูถูกตีเตียนพิสุทำคนเพี้ยนบาปกรรมทำลายบาปที่ภัยอรัญญีกันหาโลกาวินาศปิตุขาดขาพิดานี่กับบาปมาตุขาดขามันดานี่กับบาปอรหันตุขาดขาพออรหันนี่กับบาปลงสมอนี่นี่ทัตตะกาปิสู่ข้อยยงแต่ละกำไรยามหันอเวกีตอนนั้นเป็นแต่อยู่อาศัยเอาอยู่ในเปลวไฟกะบ่มีบ้านลางบ่มีทั้งสี่พลบ่มีเบาบกฟางโอ้ยบ่มีทั้งสี่พลจนต่อประตูมันเล่นกะเป็นจังสันบ่มีพบจบเสียนเลี้ยนกะเป็นแถวแถมีสองร้อยอุทานนั่งโลกบอลคนตุกคอมเขาจะยกลงเมื่อเวกีเป็นปองสามสิบสองแต่ละหมอวงล้อมห้อมกันสัตว์อาศัยอยู่หันไหลหลากพลานาหัวเป็นหมาตาเป็นคนก่อนวนล้มหมอกับเจ้าข้อดูตื่นทั้งหัวเป็นไก่ซุ่มนี่บาปเนื้อไหนปายะยุ่งบอกไข่ซุ่มเนี่ยเลี้ยงไก่ตีพนาพอมีบ่บ้านเฮาเลี้ยงไก่ตีมีบ่พอ ต้มกินซะเด้อ อื่นสอบผลอนุโลมให้อยู่ดอก <laughs> ส้มนังจอบนังลีปากทอหูเข็มในกำหนังพวกนี้กินของพระนาสงฆ์องค์เจ้าเขาจะไปเป็นขึ้นขิมปรินงาพอแล้วแหลมเสียบทองเสียงห้องป้าอุยหมาบักดังบักโดยตัวใหญ่เพ่นข้อมัดกับหอดื่มลุ่มเดือดแดแดงลาสังคตะเป็นหมอห่อนมปิตานายซุ่มนี่บาปจิบหายซุ่มนี่บาปจิบหายลักนี่ผัวเด่นสู่ให้เขาเสียภาษาไส ยามน้อยน้อ เล่นเจ้าหัวผัวเพื่อนในตูแกนมันละก้อนสียิ้มเหมือนสกอนหามาถือผัวคน